วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายก เสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการและกรมศิลปากรดำเนินการสร้างพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อประดิษฐานบริเวณฝั่งตรงข้ามกับพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เชียงรายสวนแม่สวนลูกณบริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายแต่ไม่มีงบประมาณดำเนินการจึงขอให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมจัดสร้างเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์